Coucou c'est moi พบกับมันอีกแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้มันนีเข้ามาในเมืองแกลมองนะคะ พอดีนัดเจอน้องคนนึงว่าจะมาเดินเล่นกันที่นี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราไปเดินเล่นที่ไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะทุกคนที่ไปเนี่ยคือจะไปร้านชาไข่มุกก่อน มาที่นี่ต้องกินชาไข่มุกทุกครั้ง ถึงแล้วทุกคนนี่เจอนางแล้ว
วันนี้แต่งตัวสวย
ทุกคนแต่ว่าร้านยังไม่เปิดนะคือร้านนี้ ตอนนี้เดี๋ยวมาแวะร้านขายยาก่อนนะมาดูมาเช็คสินค้า ร้านเนี้ย ข้างหลังเนี่ย เดี๋ยว ร้านตรงนี้นะทุกคน ราคาดีไปดูสินค้ากันน้อยกำลังหาของขวัญอยู่ จะเป็นพวกลาโรชโปเซราคาดีมากเลยนะทุกคน แล้วก็บางช่วงก็จะมี ทำเป็นโปรโมชั่นลดด้วยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก Eucerin CeraVe ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก supplement อาหารเสริม ก็อันนี้เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศส ตรงนี้ก็จะเป็นวิชี่ ทุกคนสรุปร้านไม่เปิด ไม่รู้จะปิดปรับปรุงหรือเปล่านะ อุ้ยข้างหลังเห็นโบสถ์อะไรสวยมากเลย เสียดายอดกินชาไทยอีกแล้ว ต้องไปอีกร้านนึงเดี๋ยวไปดูร้านนึง ร้านนี้ขนมน่ากินมากเลยทุกคน Merci beaucoup ได้แล้ว มาซื้อแซนด์วิชให้คุณชมเขาคุณชมเขาหิว เดี๋ยวรีวิว นางหัวใจไม่ไหวแล้วทุกคน
อร่อยมากเลยดูสิ
ทุกคนสรุปได้มาร้านนี้แทน ตามหาชาไข่มุกแล้วก็สั่งมามัทฉะ สรุปก็ไม่ได้ไข่มุก <laughs> ไม่รู้สั่งผิดหรือเปล่านะ
กินจะหมดแล้ว
คือดูจะหมดละ